โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ Dino World เป็นกะโหลกไดโนเสาร์สุดเท่นะ มีชื่อภาษาไทยด้วย อ่า ผมก็ลองซื้อมาสองอันดูนะ เพราะว่าชุดนี้จะมีได ไดโนเสาร์อยู่ทั้งหมดแปดแบบด้วยกัน เป็นโครงกระดูกนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าชุดหนึ่งจะมีอยู่แปดตัวหรือเปล่า หรืออาจจะมีแค่ตัวเดียวแต่ต้องสุ่มเอานะ ตรงปลายจมูกนี้จะมีสวิตช์ด้วย อ่ะ แกะออกมาเลยดีกว่า อ่ะ แกะยังไงเนี่ย อ่ะ ขาดแล้ว อืม อ่ะ อืม ข้างหลังรู้สึกว่าจะมีหูจับด้วยนะ ดึงออกยังไงเนี่ย หรือว่าดึงออกมาเลย โอ้ ดึงออกมาเลย อ่า กดด้วยหรือเปล่า อ่า ต้องกดด้วย กดแล้วเปิดปาก อ่า นี่ไง โอ้ แสดงว่าในชุดหนึ่งมีอยู่แปดตัวเลย นี่ไงครับ อันนี้จะจะมีสามตัว สุดทางนี้ก็จะมีห้าตัว หรือเปล่านะ มีลักษณะคล้าย อ่า คล้องพวงกุญแจด้วยนะ ไม่ถึง ตัวนี้มีอยู่สี่ ตัวนี้มีอยู่สาม รวมเป็นเจ็ด โอ้ ไม่ครบแปดตัวครับ ตัวนี้น่าจะเอาไว้ อ่า คล้องตรงนี้นะ ยังไงมันแยก แยกออกมาได้ ก็เอาไว้ทำเป็นพวงกุญแจได้ อ่า นี่ไง ครับ เอาไว้ทำเป็นพวงกุญแจได้ ถ้าอยากจะเปิดปากก็ต้องกดนะครับ มันจะล็อกอย่างนี้แหละ อ่า เป็นทีแรดเลย ก็ชอบตรงนี้แหละนะ รู้สึกว่าเป็นมีเป็นแบบคล้ายๆกับว่าเรืองแสงด้วยนะเนี่ย แต่ผมดูแล้วมัน มันไม่เรืองแสงนะ มันเป็นแค่ตัวใสๆเฉยๆ เป็นยาง ครับ ตัวนี้ก็ไทรเซราทอปนี่ เป็นโครงกระดูกเลยครับ อันนี้ก็พาราซอโลโลพัส อันนี้น่าจะบาคิโอซอรัสนะ เพราะว่าตรงหัวมีโหนกด้วย อันนี้ชัวร์เลยสเตโก ตัวนี้อ่ะ เป็นไดโนเสาร์ที่มีครีบหลังครับ เดินสี่ขา ชื่อจำไม่ได้แล้ว อ่า ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าเห็นแพ็กเกจอย่างนี้แล้วก็ใช่เลยนะ ลองไปหาเดินดูตามร้านขายของเล่นนะครับ คือไดโนเสาร์จะมีอยู่ทั้งหมดแปดแบบนะ แต่ในชุดหนึ่งผมแกะออกมามีแค่เจ็ดตัวเท่านั้นเอง อ่ะ คลิปหน้าก็กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ